ดูลายปีกครับผม ดูหน้าตาครับ หน้าตาดุนะครับผม ดูครับผม สวยๆเลยตัวนี้ คามตูดครับผม นี่ครับผม ของดีป่าภูเขาครับ อำเภอบ่อพลอยครับผมตัวนี้ สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ พบกับผมเช่นเคยทางช่องฮาร์ท นกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ กับสายดำ
ครับผม
วันนี้เราจะมาแก้มือ
มาแก้มือจากครั้งที่แล้วครับผม
<laughs> ที่เหยียบพะเนียดแล้วไม่ลดนะครับ
ไม่ลดครับผมพะเนียดเอ็นหลังครับผม
คือบอกก่อนนะครับว่าสายเสือหมอบของพวกเราอ่ะ ถ้าตั้งไม่ตรงนะครับ เอ็นมาข้างหน้าปุ๊บน้ำหนักการถ่ายเทนะครับ นกกระโดดยังไงก็ไม่ลั่น
เพราะว่าถ้าพะเนียดเอ็นหลังนะครับผมคอนน่ะที่มันโค้งอยู่นกมันจะเลือกเหยียบโคนครับผม
ครับ ครับ แล้วก็น้ำหนักนกด้วย แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันเอ็นมาข้างหน้าปุ๊บข้างหลังมันจะกระดกขึ้นครับ
ใช่
มันเหยียบยังไงก็ไม่ลั่นครับ อันนี้คือข้อเสียของเสือหมอบนะครับ แต่พวกเราก็ชอบเล่นนะครับ เสือหมอบเพราะหนึ่ง รู้สึกว่า มันใส่แล้วมันกลมกลืนกับกิ่งไม้หรือกับอะไรทุกอย่างนะครับ พวกเราเลยชอบเล่นและอีกอย่างคือ พวกเราเล่นพะเนียดคือน่าจะ อยู่ประมาณ68เซน70เซนนะครับ ไม่ได้เล่นเป็นเมตรนะครับ เล่นใบเล็กๆนะครับ ก็เลยมาบอกก่อนนะครับว่า
เป็นที่คนใส่อย่าไปโทษพะเนียดครับเป็นที่คนใส่
พะเนียด ใช่ครับ <laughs> ถูกต้อง เพราะบางทีที่เราใส่มองอ่ะ บางทีมันไม่เอียง
มันอยู่สูง
ใช่ครับมันอยู่สูง แต่ดูกล้องมารู้มุมมองเลยครับว่าเอียง แต่ทำไงได้ครับ เพราะนกบางทีมันเข้าแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็ปล่อยตามเลยไป
เราลุ้นว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอ้าขยมไปขยมไป
<laughs> นี่แหละครับ พวกเราชอบลุ้นอย่างนี้ คือเอาง่ายๆคือพวกเรามาลุ้นขนาดนี้แล้วอาจารย์ที่ได้ดูคลิปดูอะไรจะลุ้นขนาดไหน
ทำมาถึงเหยียบคอนแล้วลดเลยมันไม่มันครับเหมือนไอ้พวกคอนบนพวกเถนพวกนั้นไอ้ได้เร็วๆอ่ะ
แล้วก็อีกอย่างคือพวกเราใส่บางทีใส่ต้องหามุมกล้องนะครับ ไม่ได้แบบใส่ง่าย ๆนะครับ คือพยายามใส่กิ่งเยอะๆนะครับ เพื่อให้นกกระโดดไปกระโดดมาให้ลุ้นมันๆนะครับ ไม่ได้บังคับนะครับ นอกจาก จะแบบไม่มีกิ่งใส่จริงๆ
ไม่มีกิ่งจริงๆถึงจะบังคับ
ถึงจะแบบใส่บังคับให้นกกระโดดมาเหยียบติดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทำเลครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม เราอยู่ที่ อำเภอบ่อพลอยนะครับ กาญจนบุรีนะครับผม ฝนเพิ่งตกนะครับผมอากาศก็เย็นๆนะครับ เมฆเยอะนะครับ วันนี้ ไม่มีแดดแน่นอนครับผม
อาจจะมีฝน
ฝนเนี่ยอาจจะมีแต่รู้สึกว่าฟ้าก็สว่างออกแล้วนะครับ อันนี้พี่ดำก็เอา
เจ้าสองไก่เมืองกาญครับผม
แต่เล่นหลักคือเมืองการ
ครับ
นะครับ
ยาวๆครับผม
ยาวๆครับตอนนี้ผมก็ เจ้าพุทโธกับเจ้าก้าวนะครับแล้วก็เป็นเจ้าไล่มนเนี่ยพวกนี้อาจจะค่อยไม่ได้เล่นครับก็เล่นน่าจะเล่นตัวเดียวเป็นเจ้า พุทโธ เจ้าก้าวเจ้าอะไรก็ติดรถเดินมาเผื่อได้ใส่นะครับพวกผมจะเล่นหลักแค่ตัวเดียวเอามาเยอะจริงนะครับแต่หัดนั่งรถบ้าง เจอต้นใส่ค่อยได้ใส่นะครับผม เดี๋ยวนะครับมาดู วันนี้พวกเรา จะได้ใส่จะเจอนกหรือจะนั่งเปียกหรือจะขับรถเล่นนะครับผม
หรือจะนั่ งหลบฝน
สโลแกนเรานะครับที่บ้านฝนตก ที่นี่
คนละจังหวัดครับ
คนละจังหวัดที่แล้วนี่คือสายบ้าครับเดี๋ยวยังไงมาติดตามพวกเราได้ครับผม ครับผม นกเยอะครับแต่เหมือนนกรู้ครับสู้กันเองไม่เข้าใกล้นกต่อครับผม เจ้าก้าวก็ใส่นู่นครับมีนกเข้ามาห่างๆนะครับแล้วก็ตีตะไลสู้กันเองครับ ซึ่ง นกฝึกนะครับเจ้าไล่มนนะครับใส่ใกล้ๆเพิ่งจะมีเวลาได้ใส่ต้นไม้นะครับ นอกนั้นไม่ได้ใส่ครับผม เสียงโต บินมานี่ครับจากตรงนู้นนะครับผม บินมาอยู่นี่ครับผม นี่ครับหนึ่งกุกเสียงโต ลายมนอยู่นี่ นู่นเจ้าพุทโธนะครับ นกมีมาขันโต้นะครับแต่ไม่เข้านกต่อเลยครับผม นี่ครับ ดูทะเลหมอกครับผม สวยงามครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อว่าจะมีนกเข้าร่วมต้นได้คลิปเด็ดๆให้ชมหรือเปล่านะครับได้เฉลยดีๆหรือเปล่านะครับวันนี้ ไม้แรกใส่เจ้าก้าวนะครับเดี๋ยวไปเก็บนะครับ มีนกนะครับแต่ไม่เข้าร่วมต้นครับตีตะไลอยู่ต้นนี้บ้างต้นนู้นบ้างเจ้าก้าวนู่นครับ มีเสียงโตบินมาโต้ นกฝึก อยู่ข้างในสู้กันเองนะครับ เจ้าพุทโธที่นู่นก็ดึงกระจายไม่เข้าร่วมเลยครับผมแปลกๆครับตอนนี้ ผมก็งงๆเหมือนกันครับนกเยอะครับ แต่ไม่เข้าร่วม นกต่อสักตัวเลยครับผมไม่รู้ว่าอาจารย์ดำจะเป็นยังไงครับนี่ครับป่าดงยางครับผม เดี๋ยวผมไปเก็บเจ้าก้าวครับผมพอใส่ไป1 ชั่วโมงแล้วแต่กว่าจะได้ใส่นะครับก็เล่นนานเหมือนกันครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไม้2ครับผมว่าจะได้แต้มจะมีนกเข้าร่วมต้นหรือเปล่าครับผม ครับผม เจ้าพุทโธไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะครับเจอนกป่าเสียงโตคารมดีครับผม เล่นเอาเจ้าพุทโธ drop ไปเลยครับผมเพิ่งเห็นครั้งแรกครับผมเจอนกป่ากด drop ไปเลยครับ ฝนก็ลงเม็ดด้วยครับผม นี่ครับ ตอนนี้นกป่า2ตัวเข้า2ตัวเลยนะครับแต่เจ้าพุทโธ drop ไปเลยครับเจอเสียงโตคารมเรียกครู มีหนุน มีเปลี่ยนครบเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องตามให้ได้เลยครับตัวนี้เดี๋ยวว่าจะเอาเจ้าก้าวครับผม ไปใส่ครับผม แต่เดี๋ยวเดินไล่ก่อนเพราะเขามาเป็นคู่ครับเหมือนนกรู้ด้วย ฝนเริ่มตกด้วยนะครับผมลงเม็ดด้วยก็เลยเก็บกล้องครับผม เดี๋ยวไปเอาเจ้าก้าวขึ้นแทนกันครับเผื่อจะได้ครับผม เล่นเจ้าพุทโธ drop นี่แบบไม่ธรรมดาเลยนะครับผม เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อครับผม ครับผมมาดูลายปีกนกครับผม สวยๆครับตัวนี้ นี่ครับผม มีเสี้ยนสอด้วยนะครับเล็กๆนะครับผมบางๆนี่ครับผม ดูลายสวยๆครับ นี่ครับผม ดูหน้าตาครับผม ดูสร้อยคอครับ สวยๆเลยครับตัวนี้ หล่อครับผมดูข้างหลังครับนี่ ครับผมขามตูดครับผม สวยครับ พิชิตเฉลยป่าเมืองกาญจน์ได้สำเร็จนะครับผมเจ้าพุทโธนะครับผม กับแต้มที่8แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่าย 2แล้วนะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผม ที่ผมกับอาจารย์ดำ เล่นเลยเวลามา2 ชั่วโมงปกติจะกลับเที่ยงนะครับวันนี้อากาศครึ้มๆมีลมด้วยนะครับแล้วก็นี่เพิ่งหยุดครับก็เลย ไม่มีแดดก็เลยเล่นเลยเวลามาครับผม สรุปวันนี้
คนละแต้มครับผม
จัดคนละแต้มครับผมนี่ของ อาจารย์ดำครับนี่ครับ ส่วนของผมนี่ครับผม กำลังจะใส่ปลอกขาครับรหัส081ครับตัวนี้ ได้ตรงนี้เลยครับ ไม้สุดท้ายเลยครับผม เดี๋ยวให้พี่ดำถือกล้องให้ครับผม วันนี้หมานกัน2คนนะครับผม คนละแต้มครับผม เดี๋ยวใส่ปลอกขาเพื่อความชัดเจนครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูครับผม ไม่เข้าครับ โอเคเรียบร้อยครับผม081ครับชัดเจนครับตัวนี้ วันนี้นะครับผมก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับมา2คนได้2แต้มไม่แห้วครับผม ของดีป่าเมืองกาญนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม เป็นครั้งแรกนะครับเจ้าพุทโธนะครับเจอเสียงใหญ่คารมนะครับผม เหมือนคล้ายๆว่าเจอนกป่านะครับ กดอยู่เลยครับผม เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับที่เจ้าพุทโธเป็นลักษณะอาการอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม้ หลังจากไม้นั้นนะครับผมเขาก็มาพิชิตแต้มที่8ตรงนี้ได้นะครับเล่นปกติเลยครับผม แต่ตัวนั้นผมบอกเลยว่ามีดีแน่นอนต้องตามให้ได้ครับตัวนี้มีของดีแน่นอนถึงทำให้นกต่อหยุดหรือ drop ไปนะครับผมช่วงเวลาจังหวะหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับพี่ดำ ก็ถึงเวลากลับบ้านครับผม เดี๋ยวติดตาม EP หน้าครับว่าพวกเรา ต้องมาตามพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับ EP นี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
햇살이 너무 좋았어.